โอ้ หลุด กัดไม่โดนอีกแล้ว ตัวใหญ่มาก ใหญ่มาก กัดไม่โดน ใหญ่มาก เยอะมากด้วย เหี้ยอีกแล้ว กัดปุ๊บแล้วแบบกัดแล้วปล่อยอ่ะ อีกแล้ว กัดยังไงมันวะเนี่ย ตัวไม่ใหญ่แหละตัวเนี้ย แต่ตรงนู้นอะใหญ่ เห็นแล้ว เห็นไหมเนี่ยปลากำลังกัด ตรงเนี้ยตัวใหญ่ สองตัว ฮะ ก็ข้อความมันเนาะ เฮ้ย นี่ แม่งกัดบ่ถืก ไอ้เหี้ย กำลังสิหันไปหามึงเมื่อกี้